ครับนี่เราอยู่ที่ ป้อมหน้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ป้อมนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่ป้อมใหญ่นะครับเนี่ย อยู่ทางทิศตะวันตก อันนั้นก็คือ ทิศตะวันออกครับ อันนี้คือ ทิศตะวันตก อันนี้คือทิศใต้ อันนี้คือทิศเหนือ ทิศเหนือตรงนี้ก็ตรงไปก็จะเจออีกป้อมหนึ่งเป็นป้อมหลังเมืองครับ คือหน้าเมืองอยู่ทางทิศใต้ครับ แต่ป้อมเนี่ยอยู่ทาง เป็นมุมของ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ป้อมใหญ่ครับเนี่ย ลักษณะของป้อมก็จะใหญ่เหมือนกับที่ ป้อม พระสมุทรกับป้อมนาคราชนะครับลักษณะ ใหญ่พอๆกัน ป้อมนี้ร.3 ทรงโปรดให้สร้างในพ.ศ. 2377 มาเสร็จในพ.ศ. 2380 ให้กรมหลวงรักษ์นเรศนะครับ มาทำการสร้างป้อม เมืองท่า จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ป้อมใหญ่ครับ สูงครับเนี่ยต้นไม้ ในบันทึกก็คือประมาณสูงประมาณ3 เมตรได้ครับนี่ป้อมใหญ่เลยครับ ป้อมก็จะเป็นลักษณะ ของวงกลมครับ เป็นวงกลมออกมา ก็จะเห็นว่าเป็นแบบลักษณะของวงกลม ใหญ่ เราขึ้นไปดูข้างบนบ้าง นี่ครับ โหนี่ก็ลงไปอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ ป้อมใหญ่เลยล่ะ นี่คือป้อมหน้าเมืองครับ คือหน้าเมืองเนี่ย หันไปทางทิศใต้ รู้สึกประตูอยู่ฝั่งนู้น ต้นไม้ใหญ่ คนไม่ค่อยรู้นะครับ เมืองฉะเชิงเทรานี่ก็เคย มีการปราบกบฏใน สมัยรัชกาลที่ 3ครับ กบฏตั๋วเฮีย หรือกบฏพี่ใหญ่อะไรพวกนี้เองคือคนจีนเขาอพยพ มาที่เมืองไทยเยอะครับ แล้วก็ต้องมีแบบลูกพี่คุมอะไรเงี้ย คนพวกนี้ก็ตั้งตัวเป็นแบบเป็นตั๋วเฮีย อันนั้นก็ เป็นของ TOT ครับ อันนี้ก็จะเป็นคุกเก่า ปัจจุบันก็น่าจะยังใช้อยู่ด้วย แต่ป้อมใหญ่มาก คนปราบก็เป็น ดิษฐ์บุญนาคอีกแล้วครับ กับช่วงบุญนาคครับ ปราบกบฏที่สมุทรสาครเสร็จแล้วก็ รอสาก็ให้ลงมาปราบ ที่เมืองฉะเชิงเทราประมาณปี 2391 ขึ้นเหนือไปเราก็จะไปเจออีกป้อมหนึ่งเป็น ป้อมหลังเมืองอยู่ตรงโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกัน อันนี้เราอยู่ในส่วนของ ในเมือง